จ้าทุกคนมื้อนี้มาเบิ่งกาพริกเฮากะ จ้าพริกยอดสนเฮากะพร้อมที่จะปลูกแล้วเนาะกาพริกเฮากะพร้อมแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่ง สวนพริกที่เฮาจะปลูกยอดสนเนาะจ้านี่อันนี้คือ แปลงกาพริกยอดสนเฮาเนาะกะ ชื่อว่าใหญ่แล้วเดี๋ยวไปเบิ่งสถานที่ที่เฮาปลูกเนาะจำนวน3ไร่ ซึ่งอยู่จากไกลจากหม้องนี้อยู่ประมาณโลกว่าเนาะ ถ้าขี่รถช้าๆก็ประมาณ4นาทีเนาะแต่ขี่เร็วก็2นาทีก็ฮอดเนาะจ้ะนี่ สำหรับกาพริกเฮาใหญ่แล้วแล้วก็ ถือว่ามีอยู่20,000กว่าต้นเดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้นเนาะ นี่เนาะจ้ะหม้องนี้ก็มีคือกันกาพริกยอดสนถือว่า ใหญ่แล้วเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเนาะ นี่เนาะจ้ะใหญ่แล้วพร้อมที่สิปลูกแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่ง หม้องที่เฮาปลูกกันเนาะ จ้าหม้องนี้ก็มีพริกกะเหรี่ยงนำเนาะจ้ะอันนี้คือพริกกะเหรี่ยงเนาะนี่ก็ถือว่ายังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะอันนี้ก็รุ่นใหม่เนาะรุ่นเก่าเฮาปลูกไปแล้วแต่ว่าอันนี้เพิ่งกาขึ้นมาใหม่อีกเนาะจ้ะเดี๋ยวก็จะปลูกไปเรื่อยๆเนาะสำหรับกาพริกเฮา เดี๋ยวมื้อนี้ไปเบิ่งสถานที่ปลูกพริกยอดสนกันเนาะ นี่เนาะจ้ะสถานที่ที่เฮากำลังจะมาปลูกพริกยอดสนเนาะอันนี้จะเป็นปีแรกเนาะที่เฮาจะปลูกยอดสนเนาะจ้ะมื้อนี้ก็มายกร่องเนาะนี่ก็ใช้รถไถนายกเนาะจ้ะก็จะใช้รถไถยกร่องแบบนี้เนาะก็ถือว่าเร็วแล้วก็งามตรงดีเนาะจ้ะสำหรับ มื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็จะ เฮ็ดแปลงไว้ก่อนเนาะจ้ะนี่ถือว่าสวยงามเนาะดินอยู่นี่ถือว่างามเลยแหละเนาะจ้ะสำหรับ ไอ้หม้องที่เฮา เกี่ยวข้าวออกแล้วก็มาไถตากแดดไว้แล้วค่อยมายกร่องเนาะจ้ะนี่ถือว่าดินงามดินผุดีเนาะดินละเอียดดีเนาะจ้ะสำหรับหม้องนี้เฮาบ่ได้หว่านปุ๋ยก่อนเนาะจ้ะปกติเฮาจะหว่านปุ๋ยหรือขี้ฝุ่นก่อนขี้ไก่ก่อนเนาะนี่ดินละเอียดแล้วก็ ถือว่าสารอาหารน่าจะมีหลายแต่ก็บ่มีหลายถ้าเฮาจะใส่ทีหลังก็บ่เป็นปัญหาเนาะจ้ะ ปกติเฮาก็จะเอาฝุ่นมาใส่ก่อนค่อยไถกลบไถดะตากแดดไว้เนาะจ้ะแต่ว่าหม้องนี้เฮาประหยัดเนาะประหยัดต้นทุนโดยที่เฮาบ่ไปซื้อขี้ไก่มาหว่านก่อนเนาะแต่ขี้ไก่ก็สามารถใส่นำถังน้ำหยดทีหลังได้เนาะจ้ะ แต่ว่าปูนขาวต้องหว่านเนาะจ้ะสำหรับปูนขาวโดโลไมต์ก็คือหว่านปรับค่า pH เนาะถึงแม้ว่าดินเฮาจะดีส่ำใดก็ เฮาบ่จักว่ามันเท่าใดเนาะเฮาบ่ได้เอาดินไปตรวจเนาะจ้ะก็เลยต้องใช้ปูนขาวโดโลไมต์เนาะปรับค่า pH ในดินเนาะจ้ะ อย่าลืมกดติดตามเนาะจ้ะเพราะว่าเราจะลงวิธีปลูกแล้วก็ปลูกพริกไปพร้อมๆกันแล้วใส่หยังแหน่ค่อยใส่พร้อมกันเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็มาเบิ่งเราต่อสายน้ำหยดเนาะก็ถือว่ามื้อนี้ต่อสายน้ำหยดเรียบร้อยแล้วแล้วก็เช็คสายน้ำหยดเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้คือท่อเมนเนาะที่ส่งน้ำเนาะจ้ะสำหรับ อยู่นี้มื้อนี้แล้วประมาณไร่หนึ่งเนาะจ้ะ จ้า มื้อนี้ก็มาเช็คเบิ่งหม่องที่เฮาสิปลูกพริกยอดสน พริกตากแห้งหน้าแล้งเนาะจ้า นี่หม่องนี้เลย 3 ไร่กว่าๆ เนาะจ้า เบี้ยพริกก็พร้อมแล้ว แล้วก็ระบบน้ำหยดก็พร้อมแล้วเนาะ แต่คนยังบ่พร้อมนะจ๊ะ เพราะว่าคนยังเก็บพริกขายอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวจะเก็บพริกเคลียร์พริก แต่ว่าเจ้าของยังบ่มีเวลาปลูกเนาะจ๊ะ เพราะว่าเก็บพริกขายอยู่ สำหรับช่วงนี้ก็เก็บพริกขาวกับพริกฮอตนะจ๊ะ พริกขาวก็อยู่ราคา 70 บาทอยู่เนาะ แต่ว่าพริกไอ้ฮอตเขียวนะ 30 บาทเนาะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้ แต่อันนี้เฮาเตรียมไว้หน้าแล้งเนาะจ๊ะ สำหรับแล้งนี้กะ 3 ไร่กว่าสำหรับยอดสนเนาะ ยอดสนกะขายแห้งก็ได้เนาะจ๊ะ จะบ่ว่าจะขายดิบหรือว่าขายสดก็ได้หมดค่ะ ขายพริกสด ขายพริกแดง แล้วก็ตากแห้งเนาะจ๊ะ ถ้าบ่เป็นราคาก็ตากแห้งเบิ่งจำนวนเนื้อที่เฮาเนาะ 3 ไร่ แต่นี่เนาะจ๊ะ สำหรับเฮาก็ปลูกพริกอยู่ตลอดปีเนาะ ปกติช่วงหน้าฝนก็จะปลูกฮอตกับปลูกขาว แล้วก็ช่วงนี้หน้าแล้งเนาะ เกี่ยวข้าวออกแล้ว เขาเจ้ายังเกี่ยวบ่แล้วเลย แถวนั้นก็ยังเกี่ยวข้าวอยู่เนาะ เขาเกี่ยวข้าวยังบ่เสร็จ แต่เฮาก็เตรียมแล้วเนาะ เตรียมจะลงแล้ว เพราะว่าพริกขาวกับพริกเขียวที่เฮาเก็บอยู่ทุกมื้อนี่ก็กำลังเก็บอยู่เนาะ เดี๋ยวกะกะเลี่ยงกะปลูกขึ้นแล้ว เหลือแต่พริกยอดสนนะจ๊ะ กำลังปลูกเลยเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็แวบมาสวน สำหรับมื้อนี้เนาะ เฮาก็แวบมาท่งนี้จักคราวเนาะ มาเบิ่งความคืบหน้าใกล้สิแล้วแล้วเนาะจ๊ะ นี่เนื้อที่นี้เนาะ 3 ไร่สำหรับพริกยอดสนเนาะจ๊ะ นี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย เฮาบ่ปูผ้ายางเนาะจ๊ะ เพราะว่าลดต้นทุน กะอยู่นำน้ำหยดก็น่าจะหญ้าบ่เกิดหลายเนาะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นว่าจะฉีดยาคุมหญ้าเนาะจ๊ะ สำหรับแล้งเนาะ ประหยัดต้นทุนเนาะจ๊ะ เพราะว่าเฮา <laughs> บ่อยากลงทุนหลายเนาะ เพราะว่าเฮาตัดต้นทุนไปเนาะจ๊ะ ฉีดยาฆ่าหญ้าเอาเนาะ เพราะว่าผ้ายางม้วนหนึ่งก็แพงเนาะจ๊ะ ประมาณ 1,000 กว่าบาท หรือว่าอันถูกสุดก็คือ 900 แต่ว่ามันบางเนาะ แต่ก็ลดต้นทุนบ่นะ <laughs> เนื้อที่หลายขนาดนี้ ทุนก็หลายเนาะ เพราะว่าเฮาก็ปลูกหลายอยู่แล้วเนาะจ๊ะ
ลักษณะน้ำหยดก็แบบนี้เนาะ เฮาจะปลูก 30 เซนต่อต้นเนาะ มันก็จะมีตาน้ำ 30 เซน ระยะห่าง 30 เซนเนาะ กะระบบน้ำหยดก็เฮ็ดให้มันชุ่มแบบนี้ แล้วกะประหยัดน้ำพร้อมเนาะจ้ะ น้ำก็บ่เลอะออกมาจากทางยางเนาะ ก็จะใส่น้ำให้แบบพอฮู้จักก็พอเนาะจ้ะ เพราะว่าบ่ต้องใส่ให้แบบ น้ำท่วมเลยเนาะ ใส่แต่พอฮู้จัก ใส่แต่พอชุ่มๆ เนาะ ก็ถือว่าประหยัดน้ำได้ดีเลยเนาะ มื้อนี้เฮาลงทุนโดยการเจาะน้ำเนาะ แต่ว่าท่อเมนนะเฮามีอยู่แล้ว ก็ท่อเมนตัวนี้เฮาใช้มาแล้ว 3-4 ปีเนาะ ก็จะเอาตัวเก่ามาใช้อยู่ท่งนี้เนาะ ปกติก็ใช้อยู่ท่งที่อยู่กับพริกขาวหรือว่าพริกฮอตเนาะจ้ะ สำหรับหม่องนี้เฮาปลูกใหม่ เฮาก็เลยเริ่มตั้งแต่เจาะน้ำเนาะ นี่ อันนี้คือน้ำที่เฮาเจาะ กะใช้ต้นทุนในการเจาะน้ำกับไดซับเมิร์สกะอยู่ประมาณ 10,000 เนาะ เจาะน้ำ 5,500 แล้วก็ไดซับเมิร์สนี่คือ 4,500 เนาะ รวมแล้วกะ 10,000 เฉพาะเจาะน้ำเนาะ แล้วก็ยังมีขอไฟฟ้ามาอีกเนาะ หม้อไฟฟ้าเนาะ อันนี้คือระบบน้ำที่เฮาต่อลงมาจากถังเนาะ ฝั่งนี้เฮายังเฮ็ดบ่แล้วเนาะ สำหรับสายน้ำหยดกับต่อท่อเมนไปยังบ่แล้วเนาะ แต่ฝั่งที่เฮาเบิ่งผ่านมาเมื่อกี้นี้ก็คือเส้นนี้เนาะ ฝังใต้ดินไปแล้วเนาะ ฝั่งทางนั้นคือเฮ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ กับเพิ่งเห็นมาเมื่อกี้นี้เนาะ เฮาไปเบิ่งมา เดี๋ยวไปเบิ่งสถานที่ที่เหลือที่เฮาจะปลูกเนาะจ้ะ หม่องนี้ก็คือเฮ็ดร่องเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหม่องข้างล่างนี้ยังบ่ได้ไถเนาะจ้ะ นี่หม่องใกล้ไอ้ข้าวเนาะ เฮายังบ่ได้ไถเนาะจ้ะ ข้าวก็ยังเกี่ยวบ่แล้วเนาะจ้ะ เบิ่งสำหรับทุ่งรวงทองเนาะ ช่วงนี้หันไปทางใดก็มีแต่ข้าวเนาะ ข้าวกำลังสุกเต็มทุ่งนาอยู่เนาะจ้ะ นี่หม่องข้าวเฮาก็ยังบ่แล้วเนาะ คนเกี่ยวก็ รถเกี่ยวก็ยังบ่มาจ้า มื้อนี้เฮาก็มาเลาะเบิ่งข้าวเนาะ ข้าวยังบ่ทันได้เกี่ยวเนาะ รถเกี่ยวว่าจะมามื้อนั้น มื้อนี้ยังบ่มาเนาะ ก็อยู่ใกล้ๆ หม่องที่เฮาจะปลูกอันนี้เนาะ ปลูกทางเทิงเนาะ เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าข้าวยังเกี่ยวบ่แล้วเนาะจ้ะ มาเลาะข้าวครั้งก่อน หม่องนี้ยังบ่เกี่ยวเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เกี่ยวเรียบร้อยแล้วเนาะ แปนเนาะจ้ะ เดี๋ยวกะแปนเบิดแล้ว แถวนี้บ่มีข้าว ข้าวกำลังเกี่ยวเสร็จเนาะ นี่ แต่ว่าข้าวเฮาดอนนี้ยังบ่แล้วเนาะ แต่ว่าข้าวเฮาดอนนี้ยังบ่เสร็จเลย ขึ้นไปเบิ่งสวนพริกต่อนะจ๊ะ เฮาก็จะปลูกถึงหม่องนี้เลยเนาะ หม่องนี้เพิ่งไถไปรอบนึงเนาะ เฮาก็จะมาไถตากแดดอีกรอบนึงเนาะจ้ะ อาจจะปลูกหลายกว่า 3 ไร่เนาะจ้ะ แต่ว่าหม่องนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่หม่องที่เฮา <laughs> สถานที่พักชั่วคราวเนาะจ้ะ หม่องนี้เลย เดี๋ยวจะขี่รถเลาะบริเวณรอบๆ ที่เฮาจะปลูกพริกยอดสน พริกตากแห้งเนาะจ้ะ สำหรับแล้งนี้เนาะจ้ะ สำหรับสวนที่เฮาสิปลูกใหม่เนาะ เป็นนาอีกท่งหนึ่งเนาะ เฮาก็เริ่มต้นตั้งแต่การเจาะน้ำเนาะ นี่ผู้ใดบ่จักว่าระบบน้ำหยดเขาเอาขึ้นแบบใดเนาะ ก็คือเฮาดูดน้ำจากท่อใต้ดินขึ้นมาพักไว้ในถังเนาะจ้ะ แล้วค่อยต่อท่อ PVC เห็นบ่ อยู่ในภาพก็จะเป็นท่อ PVC แล้วก็ต่อลงมาหาท่อ PE เนาะจ้ะ ท่อ PE ที่เฮาเอามาไว้ส่งน้ำไปเนาะจ้ะ นี่ก็จะมองแบบลักษณะแบบนี้เนาะ เฮาต่อออกจากไอ้ก้นถังเนาะ แล้วก็ปล่อยลงมาตามเส้นท่อ PE เนาะจ้ะ นี่ก็คือตามหม่องนี้เลยเนาะ สำหรับท่อ PE หม่องนี้เฮาเอามาจากสวนที่เฮาปลูกฮอต แล้วก็ปลูกขาวปลูกกะเหรี่ยงอยู่อีกที่หนึ่งเนาะจ้ะ กะช่วงที่เฮาโละไปเดือนมิถุนาเนาะจ้ะ เฮากะเอามาใส่กับสวนอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะ สำหรับสวนหม่องเก่ากะจะปลูกอยู่ช่วงเมษาค่อยเริ่มเนาะจ้ะ แต่ว่าเอามาใส่ตัวนี้ก่อนเนาะจ้ะ นี่สำหรับท่อเมนที่เฮาจะต่อ ฝั่งนี้ยังบ่ต่อเนาะจ้ะ อันนี้คือทางกลับสวนอีกที่หนึ่งเนาะจ้ะ จะเป็นทางแดงแบบนี้เลยเนาะจ้ะ สำหรับไอ้สวนที่เฮาจะปลูกยอดสนเนาะ ก็จะมีทั้งทางแดง แล้วก็จะมีทั้งคอนกรีตเนาะจ้ะ อันนี้คือบริเวณทางกลับบ้านเนาะ ระยะ 2 กิโลเนาะ ตีไป 2 กิโล แต่ว่าหม่องนี้จะเป็นคอนกรีตแล้วก็ทางแดงเนาะ เอาเป็นว่าคลิปหน้าค่อยมาสรุปเนาะ ค่าใช้จ่ายสวนพริกหน้าแล้งหรือว่าพริกยอดสน เฮาจะหมดน้อยหมดหลายส่ำใด คุ้มกับการลงทุนบ่เนาะจ้ะ ก็จะมีสายน้ำหยดเนาะ มีการเจาะน้ำ มีการขอไฟ มีไดซัมเมอร์เนาะจ้ะ แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์เนาะจ้ะ ว่ามันจะคุ้มกับการลงทุนบ่เนาะจ้ะ ว่าเฮาลงทุนไปเท่าใด เฮาขายพริกได้เท่าใดเนาะจ้ะ อย่าลืมมาติดตามเบิ่งเนาะจ้ะ แล้วก็นี่ถึงแล้วเนาะ บ้านเฮาเนาะ ถึงแล้วบ้านของเรา อันนี้คือสวนพริกขี้หนูขาวที่เฮาเก็บขายอยู่ทุกมื้อนี้เนาะจ้ะ อย่าลืมติดตามเนาะ จะได้บ่พลาดคลิปวิธีการปลูกพริก วิธีสร้างรายได้เนาะ วิธีดูแลพริกเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เบิ่งจนจบเด้อจ้า ขอบคุณและกะสวัสดีจ้า